ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ Yamaha ครับ All New NMAX นะครับ ก็เป็น NMAX ตัวใหม่ล่าสุดนี้เลยนะครับ ก็วันนี้ติดตั้ง 2 รายการคือไฟหรี่เลี้ยวด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็ซึ่งของเดิมในตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะไม่มีไฟหรี่นะครับ จะเป็นแค่หลอดไส้ปกตินะครับ จะติดเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นหลอดไส้ด้วยค่อนข้างกินไฟนะครับนี่ที่เราเปลี่ยนเป็น หลอด LED ครับ แล้วก็ทำวงจรนะครับ เราสามารถเปิดสวิตช์กุญแจมาติดเป็นไฟหรี่ได้เลยนะครับ ครับอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีไอซ์บลูนะครับ เป็นสีแสงสีฟ้าอ่อนนะครับ จะดูหลายๆมุมครับว่าสว่างชัดเจนแน่นอนครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ เพิ่มมิติในการมองเห็นตัวรถชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยวก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ ครับ ให้ดูหลายๆมุมนะครับ ว่ามองเห็นชัดเจนแน่นอนครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ เมื่อทำการปิดไฟเลี้ยวก็จะเปลี่ยนเป็นสีไฟหรี่สีไอซ์บลูเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันเลยทั้งสองข้างนะครับ ไฟผ่าหมากของเดิมที่รถก็ยังใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู ด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังก็สีไอซ์บลูเหมือนกันนะครับ ให้ดูหลายๆมุมนะครับว่าสว่างชัดเจนแน่นอนครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ครับเหมือนกันครับ เมื่อทำการเปิดไฟเลี้ยว ก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ให้ดูหลายๆมุมนะครับ นี่ผ่าหมากครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยครับ ก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ตาม รายละเอียดที่ลงไว้นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ